สวัสดีค่ะพี่น้องพบกับจัยซังพารวยเหมือนเดิมนะคะสวัสดี FC เก่า FC ใหม่ทุกทุกคนนะคะพี่น้องค่ะขอบคุณทุกการรับชมนะคะทุกการกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะ วันนี้ใจจะพามาคำนวณ แนวทางหวยฮานอยวันที่17ธันวาคม64นะคะก่อนคำนวณค่ะพี่น้องค่ะฝากไว้เหมือนเดิมนะคะ คำเตือนโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเด็กอายุต่ำกว่า18ปีควรได้รับคำแนะนำวิดีโอนี้ทางช่องหาสถิติการคำนวณตัวเลขย้อนหลัง และจัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้น ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดค่ะ ก่อนเราคำนวณวันที่17เนาะค่ะพี่น้องค่ะเราไปดู16ก่อนนะคะ เข้าหรือเปล่านะคะพี่น้องค่ะ วันที่16นะคะจะให้เด่นเฉพาะกิจ7และ6ค่ะพี่น้อง บนมา179ล่าง07นะคะ7เข้าทั้งบนทั้งล่างนะคะพี่น้อง ถ้าพี่น้องจับจากตัวเด่นได้พี่น้องก็สิได้เนาะค่ะเนาะ07เนาะค่ะ แล้วก็เข้าคู่79นะคะ เด่นพิเศษจะให้6และ5นะคะพี่น้องบนมา016ล่าง77นะคะพี่น้อง7มาอีกแล้วค่ะ1คู่นะคะ77นะคะ แล้วก็เข้า6ค่ะพี่น้อง6116นะคะ เด่นปกติจะให้8และ7วันนี้ปกติไม่มาเนาะพี่น้องเนาะบนมา032ล่าง90นะคะ0เข้าทุกรอบค่ะพี่น้องเด่น0นะคะเด่น0และ5นะคะแต่5ไม่มาเนาะพี่น้องเนาะ เด่น VIP นะคะจะให้0และ9นะคะบนมา196ล่าง10นะคะเข้าคู่96ค่ะพี่น้องคะแล้วก็เข้า0ของเด่นรวมนะคะวันนี้0มาดีนะคะพี่น้อง ถ้าพี่น้องผู้ใดวิ่งรูด0ก็อาจจะได้เนาะค่ะเนาะ มาค่ะพี่น้องคะมาดูของวันที่17ค่ะ17ธันวานะคะใจก็จะผลการออกรางวัล16ธันวา4ตัวบนมาเหมือนเดิมนะคะปกติพิเศษ VIP ปกติ3032พิเศษ7016 VIP 10196นะคะพี่น้อง เอามาบวกกันค่ะ3บวก3บวก2บวก7บวก1บวก6บวก1บวก9บวก6นะคะ ได้38ค่ะพี่น้องคะ หาความน่าจะเป็นก่อนนะคะค่อยไปดูตัวเด่นนะคะสำหรับ คนที่เข้ามาใหม่นะคะให้ดูหลายๆวันก่อนให้เข้าใจก่อนนะคะเพราะว่าตัวเลขมัน ค่อนข้างเยอะนะคะพี่น้องคะตัวเลขด้านบน มันเยอะนะคะดูตัวล่างก่อนนะคะ71ถึง79นะคะ71 72 73 74 75 76 77 78 79 81ถึง89ค่ะ81 82 83 84 85 86 87 88 89 91ถึง99นะคะ 91 92 93 94 95 96 97 98 99นะคะพี่น้องคะ มาดูตัวเด่นนะคะไม่ใช่ค่ะจับคู่ก่อนค่ะพี่น้องลงศูนย์เจ้าของแล้วค่ะผู้นี้ขอตูดขอไปพี่น้องคะ71ถึง79นะคะจะชอบ71ค่ะพี่น้อง73 76 77 78นะคะ81ถึง89นะคะพี่น้องคะ เจมัก81 83 84 86 85นะคะแล้วก็88 89ค่ะพี่น้อง91ถึง99นะคะ เจมา91ค่ะ91 95 93 96ยันมาอีกค่ะพี่น้องค่ะแต่ว่าพี่น้องบ่มักกระตัดออกค่ะ98แล้วก็99นะคะแต่ว่าเมื่อนี้ใจยันเลขเบิ้ลค่ะพี่น้องค่ะ ใจขอฝาก66ไว้ตัดสินใจนะคะพี่น้องเลข ใจชอบนะคะเลขเบิ้ลเนาะค่ะเนาะดูตัวเด่นก่อนนะคะพี่น้องค่ะค่อยตัดสินใจนะคะ พี่น้องก็มีสติก่อน ตัดสินใจทุกครั้งนะคะ เด่นเฉพาะกิจนะคะวันนี้อยู่ที่6และ5ค่ะพี่น้องคะตัวเด่นนะคะ วันนี้ตัวเด่นจะมาแปลกๆนะคะพี่น้องอย่าตกใจนะคะเด่นพิเศษนะคะอยู่ที่6และ5เหมือนกันนะคะ เด่นปกติอยู่ที่4และ3เด่นรวมนะคะพี่น้องคะอยู่ที่5และ4นะคะโอ้ไม่ใช่เด่นรวมเด่น VIP เอาออกไปทัวร์ อยู่ที่5และ4นะคะ ประมาณนี้ค่ะพี่น้องคะ ใจกระยานมาเลขเบิ้ลค่ะพี่น้องคิดว่านะคะแต่ว่าก็ไม่รู้ว่า จะเบิ้ลอะไรนะคะพี่น้องคะ ดูเด่นรวมนะคะเด่นรวมทุกนอยนะคะวันนี้นะคะของวันที่17ธันวาคม64นะคะเด่นรวมอยู่ที่6และ1ค่ะพี่น้อง6และ1นะคะ ประมาณนี้ค่ะพี่น้องค่ะค่ะพี่น้องคลิปนี้ใจกระเสียไว้ซ้ำนี่เนาะค่ะเนาะขอบคุณทุกการรับชมนะคะทุกการกดไลค์กดแชร์กดติดตามทุกกำลังใจที่มอบให้นะคะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าขอให้ทุกท่านโชคดีค่ะสวัสดีค่ะ